สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่สิบแปด เราจะไปจับบอสมาสเตอร์ แล้วก็ อี พี ที่สิบเก้า เราไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะครับผมก็อยากให้รอลุ้นแล้วกันนะฮะ มันจะต้องเกิดสงครามครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างบอสใหญ่อย่างปิกอน ปิกอนรีเวนหรือเปล่า เออ อืม มา เดี๋ยวพี่สแกนหาก่อน โชะมาแล้วครับผม จับเป็นตัว Chaos Os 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 เว้นวรรคทำไมวะเนี่ย <laughs> ตัวนี้เลยนะครับผม เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ แล้วก็มีเวลห้าห้า ห้าห้า เอ้ย แต่ว่าเราจับเป็นเวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้า มา จังหวะนี้เราก็วาร์ปไปเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็เหลือบอส บอสรองบอสใหญ่อีกหนึ่งตัวที่เราจะตี นั่นก็คือบอสที่มีชื่อว่าไอโคลซัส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 นะครับผม บอสน้ำแข็ง เออ แอบกลัวอยู่นะ คือวันนี้ไม่อยากพาตัวไหนไปตาย แล้วก็ไม่อยากให้หนูมีอาตายแล้วนะครับ เพราะว่าบอสมาสเตอร์ ถ้าดูจากลักษณะภายนอกนะครับ คือมันไม่น่าจะแบบ อืม จับยากอะ เออเออเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ อยู่ตรงนู้นเนาะ โอเคครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร มันเขาเป็นสัตว์ที่เดินดินไง เออ บินไม่ได้ ไม่มีเหตุผลที่เราจะลงไปให้เขาตีตายนะครับ วิพระจันทร์สวยมาก พระจันทร์สวยมากนะฮะ พระจันทร์ในเกมอาร์คสวยมาก กำลังจะตกดินนะฮะ ตกทะเล ตกทะเล งุ้ยอยากให้ใน mobile มีแบบนี้จังเลยอะ สงสารนะครับผม สงสารผู้เล่น mobile ที่ไม่มี พี ซี นะครับ เกมบ้านี่ไม่อัปเดตเลยอะ <laughs> พี่นี่บ่นให้ทุกคลิปเลยนะเนี่ย ไม่ว่าจะทำ Ark Mobile ทำ Ark พี ซี นะครับ บ่นตลอด แต่ก็เลิกเล่นไม่ได้นะครับผม มันติดนะฮะ ยังหาเกมแนวอื่นที่มันแนวเดียวกัน เอ้ยยังไง แนวเดียวกันที่มันสนุกแบบนี้ยังหาไม่ได้นะครับ เอาละครับผม ข้างหน้านี้นะฮะ ปุ๊บ มาสแกนดูแล้วครับผม วันนี้หวังว่าจะไม่เด้งนะ เมื่อวานนี้เด้งปุ๊บเลยอะ ลงได้อีกครับ ลงได้อีก อุ้ยตุ้มตั้มตุ้มตั้มมันอะ มันไม่เห็นตุ้มตั้มเลยอะ อย่าบอกว่า skill จะมาหยุ่มหยิมหยุ่มหยิมไม่ได้นะฮะ เราจะไปตีบอสใหญ่นะ ถ้า skill หยุ่มหยิมนี่มันจะตายนะลูกนะ สองตัวติดแล้วอะสองคลิปติดแล้วอะที่จับไปแล้วพาไปตายนะครับ โอ้ตรงนี้ต้องโดนแล้วเนี่ย มา เอารีบจับรีบไปไฟแล้วครับผม เอาเวลาไปไฟบอสดีกว่า เวลามาโอเอตรงนี้ฮะ ยิงไปเลยครับผม อยู่ที่หนึ่งไอ้น้อง ปุ๊บ ตึ๊บ อ่ะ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  ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ที่เหลือก็รอแค่เวลานะฮะ พี่ปรับภาพไปเลยดีกว่าแป๊บนึงนะ เหมือนพี่จะปรับภาพเป็น epic ไว้ป่ะ เออ นั่นไง ปรับเป็น epic มัน lag นะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ ก็ต้องขออนุญาตปรับเป็น medium เลย แล้วก็ปรับเป็น resolution ให้มันสูงสุดไปเลยนะครับ ความละเอียดของภาพนั่นเอง อ่ะประมาณนี้นะฮะ คอมมันยังแบบว่าระดับกลางๆครับผมยังไม่เทพนะครับผม ไม่มีเงินซื้อเทพๆนะครับ อ่ะปิดทูสแกนไปด้วย เพื่อจะช่วยให้แหลกน้อยลงนะฮะ เอาละครับใกล้แล้วครับผมค่าสลบอยู่ที่สองล้านเจ็ดเลือดอยู่ที่สามล้านสามนะครับเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เดี๋ยวเราจะตีบอส Demonic ก่อนนะเออตี Demonic ก่อนดูว่าเซิร์ฟเซิร์ฟดูว่าเฮ้ย skill ประมาณนี้ไม่งั้นตบบอสไหวปะวะ อย่าไปเอะอะตีเลยครับผมไปตีเสกบอสไอมาตีเลยอ่ะ อันตรายครับผมอันตรายมากๆด้วยแล้วก็ตอนนี้มันหลับแล้วนะครับ ว้าอ่าอ่ามันก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ นี่คือเปิดคลิปมาสองนาทีเนี่ยจับได้เลยนะครับผมเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยถือดาบก่อนครับถือดาบก่อนเฮ้ย ขวางว่ะเฮ้ย มาทำไม <laughs> มาก็ไม่เคยช่วย มาให้ตกใจ อันนี้หลับหรือตายเนี่ยทำไมนอนหงายอ่ะ นอนหงายเหมือนตาย <laughs> เฮ้ยใครวะ อย่าเฮ้ยงูงูอย่าทำร้ายเขา อย่าทำร้ายอย่าทำร้ายเขาอย่าทำร้ายเขา พอลูกพอลูกใจเย็นใจเย็นลูกเฮ้ยมันจะโดนบอดมาสเตอร์ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นเนาะ นี่มาช่วยนะเนี่ยเฮ้ยมันตีใครวะ มันใช่เป็นที่ที่จะมาตีตรงนี้ไหมเนี่ยลูก ไปที่อื่น ยังยังอีกเหรอยังอีกเหรอเนี่ยพูดคำหนึ่งไม่ฟังกันเลยอ่ะ ทำไมดื้ออย่างนี้ล่ะ เป็นลูกกูตายกันพอดีเอาละฮะมาจังหวะนี้ อย่ามาโอเอดีลาครับ เปิดตัวดิเออเปิดตัวยากต้องวิ่งเข้ามาในตัวมัน ใส่ไปเลยครับผมพับพับ ไม่ทันตกใจหมดเลยฮะ มองไม่ทันเลยทีเดียวเชียวเอาเข้ามาอีกแล้วออกมาอีกแล้ว ออกมาทำไมก็บอกไม่ต้องออกมา <laughs> ออกมาตายนะครับผม ใจร้ายเหลือเกินเลยอะใส่อันไป speed costume เท่าไหร่เนี่ยสองร้อยนะฮะใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน มาฮะเอาอีกแล้ว อ่าปวดหัวโอเคครับผมวางดาบมันก็หายไปเองจะไปตีมันมากสงสารมัน โอเคครับผมมา นี่ได้มาแล้วได้มาแล้ว นี่ครับผมพอใส่ speed costume turning นะครับก็สามารถเลี้ยวได้ทันทีเลยไม่ว่าจะเป็นสัตว์ตัวไหนนี่หมุนตัว ที่ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยมันนอนแอ้งแม้งอยู่เนี่ย ตัวอะไรวะ พุชอุ้ย เอามาดู skill ครับมาดู skill กัน ต้องดูหน้าตากันก่อนเออมาดูหน้าตากันก่อนเราจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเราจะไปออกรบด้วยกันต้องดูหน้าตากันครับผมคลิกซ้ายอุ้ย ทำท่าอะไรวะ อุ้ยมันคือการใช้ใช้ขาหน้านะครับผมเอาแหลมคมจิกลงไป บนศีรษะของศัตรูนะครับแล้วก็ เขี่ยทิ้งเข้าไปแบบให้พ้นทางนี่เป็นไงโคตรเท่แล้วก็คลิกขวา คลิกขวาทำอะไรเอ่ยอ๋อเรียกลูกน้องได้นี่ Board Master Minion นะครับ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยลูก แจมแจมไม่รู้จะเก่งไหมนะครับ ตัวนิดเดียวน่ารักจุงแล้วก็มาเป็นซี นี่แหละครับผมถ้าปล่อยพลังตุ้มตั้ม ตุ้มตั้มไหม ไม่มีเสียงตุ้มตั้มเลย อันนี้เป็นโหมดเก็บเสียงมาเนี่ยใครปิดเสียงมาเนี่ย ใครมันเงียบจังอะ มันมีตัวไหนตายเลยเหรอฮะ คืออะไรเนี่ยบอสอื่นๆเขาแบบปล่อยไปทีนึงนี่แบบตูมเต็มหน้าจออันนี้คือเงียบ <laughs> เอาละ X ดิต้อง X แล้ว ฮึบฟึบ อะไรอ่ะ ฮึบฟึบ <laughs> ทำอะไรวะ เดี๋ยวเอาพ่นใหญ่ โหดโหดเลยครับผมถ้า X พ่นใหญ่เหรอตกลงมีท่าท่าโหดแค่นี้เหรอไหมท่า C โหดสุดเหรอ ไม่นะเธออย่าทำแบบนี้สิ control ก็ไม่มีเหรอเนี่ย <laughs> ซัดก็ไม่มี แล้วอะไรจะมีอ่ะ Q เหรอไม่มีอะไรเลยน้องถ้า C โหดสุดเหรอมีแค่นี้เหรอ เอาละอ่ะอ่ะอ่ะไม่เป็นไร หรือว่าถ้าคุณนะผมช่วยไม่ได้นะ ผมสัญญาว่าผมจะเล่นให้ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าคุณตายนะครับผมช่วยคุณไม่ได้นะครับเพราะวันนี้ไงผมก็ต้องตีบอส ตีบอสโคลทัสไอเท่านั้นนะฮะ อ่ะเฮ้ยเลือดลืมดูนะครับลืมดูว่าเดิมๆเท่าไหร่นะตอนนี้สิบเก้าล้านนะ อู้อัพทีได้สี่ล้าน เยอะมากอะพี่ไม่ได้ไปปรับอะไรเพิ่มนะก็เหมือนตัวอื่น <laughs> ตอนนี้ยี่สิบสองล้านแล้วอ่ะ ยี่สิบแปดล้านยี่สิบแปดล้านพอนะครับ ที่เหลืออีกแปดสิบแต้มเราจะอัพเป็น damage นะครับเดิมๆอยู่ที่เก้าร้อยสามสิบสองมาดูกันว่าได้เท่าไหร่ เอาละครับผม ได้มาที่สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกนะครับ อ่ะเหมือนเดิมนะครับผมเติมเลือดให้น้องไปก่อนนะฮะ แบ่งคนละครึ่งเหมือนเดิม ไปแล้วก็เอายาขาวไว้ตัวลูกเลยมา เติมเลือดให้น้องก่อนนะฮะ จังหวะแรกขอเป็นนี่เลยครับผมเอากินมาก่อนเลยมาเพนกวินนายสวยแล้วท้าซีเลือดเท่าไหร่วะ เลือดเท่าไหร่วะเลือดเจ็ดสิบเจ็ดล้าน บูม โอ้ วิเดียวอะประมาณสองวิอะเจ็ดสิบเจ็ดล้านหายเกลี้ยงเลยอะ วิแรงมากครับแรงมาก อ้าวดูพาราซอเดินตัวแดงมาเลยอะเอาตาย <laughs> เดินมายังไม่ถึงเลยตายแล้ว เฮ้ยน่าสงสารน่ะ ลองเดินไปใกล้สัตว์ official ดิ ข้าไม่ได้ทำอะไรพวกเจ้านะ ดูดิตายเกลือเลยน้องดู แต่พลังของข้ามันยิ่งใหญ่ซะจนไม่มีใครสามารถเข้ามาใกล้เคียงได้ ดูดิตายเกลี้ยงเลย ดูดิโอ้โหล่วงเลยมานาวเลยฮะ ตายซะโอ้โหตายเกลี้ยงครับ พลังมันแบบว่าสุดยอดครับผม ดูดิตายซะ ฮาคิอ่ะเออ ฮาคิอันทรงพลังนะครับพอใกล้ใครคนนั้นจะตายหมดเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย เอาละครับผมมา อีกตัวหนึ่ง โชะมาเลยฮะข้าไม่ได้กลัวเจ้าอยู่แล้ว ปล่อยไปเลยลูกซีไปเลย ว้ายเลือดแปดสิบเอ็ดล้านว้าย ได้ไม่ไม่เข้าวะเฮ้ยมันไม่เข้ามันวะเฮ้ยกด X ดีกว่ากดผิดฮะเอ้ยกด C ดิกด C ไปเฮ้ยตายเลยเหรอเนี่ย โอ้ย โคตรแรงอ่ะ คือตอนแรกพี่กดผิดไงพี่กด X ไงไม่ได้มองนะครับผม เออถ้ากด C นี่คือเมื่อกี้นี่ปลื้ดวิ่งลงอย่างไวเลยอ่ะ พี่โคตรดีอ่ะ เอาละฮะมา เริ่มกันพร้อมแล้ว โอเคฮะพร้อมครับ นั่งดีๆฮะมันไม่ให้ง่ายนะครับมา เติมเลือดเติมยาเรียกบอสมาทันทีในทันใดแล้วเราก็ทำยังไงมันอยู่ที่ไหนเราวิ่งไปแล้วเราก็ปล่อยพลังไปหนึ่งทีปล่อยพลังไปหนึ่งทีแล้วเราก็วิ่งหนีไปวิ่งหนีไปดิลูกวิ่งหนีไปดิลูกวิ่งหนีไปดิลูกวิ่งโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเย็ด เย็ดเป็ดโอ้ยโอ้ยแข่งแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปก่อนนี้ ลูกไม่วิ่งเลยครับผมนี่ speed costume นะลูกนะ ก่อนเดี๋ยวก่อนลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งไอ้พวกนี้มันคืออะไรโอ้ยมันวิ่งตามมาแล้วมันตามมาแล้ว มันตามมาแล้วลูกมันตามมาแล้ว โอ้ยโดนแล้ว โอ้ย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  ลูกหนีแล้วหนีแล้ว ขอร้องหนู หนูวิ่งอย่างเนี้ยหนู ดีนะเลือดไม่ยุบนะครับมันน่าจะมี buff จากยาเพิ่มเลือดอยู่อุ้ยโดนอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยอย่าขอร้องขอร้อง ลูกพ่อ พี่พี่ผมขอโทษพี่พี่ผมไปแล้วพี่ผมไม่ตีพี่แล้วพี่ พี่ผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมไปของผมแล้วครับพี่ ไปแล้วครับพี่ผมไม่ตีพี่แล้วครับผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับพี่ผมไม่ตีพี่แล้วครับ โอ้ โอ้ เฮ้ย คือจังหวะที่จะก้าวขาหนียังไม่ทันหนีเลยอ่ะทำไมวะโหจังวะ เจ้ากูไหม กูลงน้ำนะกูพาดึงลงน้ำนะ อยู่ไหนวะ เอาละยาเพิ่มเลือดเติมได้ไหมอีกสามสิบสามวินะครับใช้ซ้ำไม่ได้วะ เติมอะไรไปเติมไปก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่กล้าไปใกล้ ปล่อยพลังนำทางมันก่อนลูก ปล่อยพลังนำทางมันก่อน เอามาดิมามาดิมาปล่อยพลังนำทางมันก่อนไปลูกลูกปล่อยพลังช้าจังอ่ะเออ เร็วหน่อยเร็วหน่อยลูก เหมือนมันปล่อยพลังช้านะฮะเนี่ยโดน buff เลยเนี่ยเห็นไหม buff อะไรวะ ดูดิเลือดเป็นเท่าไหร่วะเลือดเป็นเท่าไหร่วะ เลือดมาสองโอ้โหเลือดสามพันล้านเย็ดเยอะจังวะ ลูกปล่อยพลังมาเร็วลูกลูกปล่อยพลังช้ามาก อุ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ย กูว่าไม่รอดแล้วล่ะทางนี้อุ้ยอุ้ยเติมเลือดก่อนลูกเติมเลือดก่อน เปิดประตูดิเปิดเปิดดิเปิดดิเปิดตัวดิเปิดตัวดิเปิดตัวดิ เปิดตัวก็ไม่ได้ตายแล้วโอ้ย ตึงเกินปุยมุ้ย มันตึงเกินปุยมุ้ย คือจังหวะปล่อยพลังอ่ะมันปล่อยแบบมันแบบตูมแล้วก็วิ่งหันไปวิ่งเลยมันตูม อย่างเงี้ยแล้วบอสมันก็มาถึงตัวแล้วอ่ะเออโดน buff แบบล็อกแล้วไง อ่า ทำไม ช่องนี้ไม่มี resave ครับผม ตามไหนตามนั้นตามบทตามเกม ไป กลับบ้าน ขอโทษนะบอร์ดมาสเตอร์เราก็ทำเต็มที่แล้วอ่ะนายปล่อยพลังช้าน่ะ คือถ้าจะชนะได้เราก็ต้องลากบอสไปตีในน้ำอ่ะคือมันก็ไม่สมศักดิ์ศรีปะ จ้าไปปะน้องเออมา เอาละครับเราต้องเอาตัวไหนไปตีแล้วล่ะ เอาเป็นตัวไหนดีอ่ะ จะเอาเป็นตัว Demonic ไปที่มันมี buff อย่างเงี้ยโอ้โหมันโดน buff ของบอสทีหนึ่งนี่มันละลายละลาย buff ป้องกันเลยอ่ะ ไม่น่าจะรอดนะครับ เอาตัวไหนที่มันไม่ค่อยได้ออกโรงมั้งวะแต่ว่าโหดอะตัวไหนวะ เอาใส่เสื้อหนูมีอาก่อนระหว่างคิดไปใส่ไปคิดไปนะครับ เกมนี้เป็นเกมล่ามอนไปตีบอส แต่ว่า ระหว่างนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเอา ตัวไหนไปตีดี สายปั้นสปิริตอะพลังมันอลังการดีนะพี่ว่านะ โนวาหรือเดสทอยเยอร์ก็ โหดไป ไม่อยากจะลังแบบว่าเอาเปรียบกันเกินขนาดนั้นครับให้มันสูสีมีความสูสี ตัวไหนที่ยังไม่ได้ไปอะลูก ใครอยากไปตายบ้าง <laughs> ไอ้ใครอยากไปตายบ้างครับเฮ้ยตัวนี้น่าเล่นนะ พี่ว่าเซเลเชียลนี่มีลุ้นนะ เซเลเชียลนี่มี skill ระยะไกลนะครับเซเลเชียลฟรีล็อกเนี่ยใช่ไหม อ่ะลองดูดิ ลองดูลองดูเฮ้ยเซเลเชียลหมีล่ะเดี๋ยวขอเซเลเชียลหมีเหมือนจะยังไม่ค่อยมีบทนะ ลองดิ หนูทำอะไรได้วะเนี่ยจำไม่ได้แล้วซีดิ อ๋อ มันเป็น skill ระยะใกล้อะดิ แล้วก็ต้องใช้วิธีการเปิด buff นะครับ buff มันไม่ได้แบบ on อยู่ตลอดไง เข้าใจแล้วไม่ไม่สมควรครับผมทำอย่างนี้จะต้องไปยืนวางขาบอสอะแล้วก็ปล่อยพลังอะไม่ถึงได้อะ แล้วพี่ก็ไม่เคยเอาตัว Celestial ไปตีไปตีบอสแล้วชนะเลยใช่ปะส่วนใหญ่พี่ใช้ Celestial ไม่คล่องเออด้วยความที่ใช้ไม่คล่องอ่ะก็เลยไม่กล้าเอาไปตีนะครับ วันนี้ลองพิสูจน์ดูอ่ะมา หนูว่าพี่จำได้เลยอ่ะ X ใช่ไหมลูกเนี่ยตูมตามนะครับเนี่ย เออนี่แหละโอ้โหต้องอย่างนี้หนูต้องอย่างนี้มาตรวจร่างกายดิหนู เอ้ยยังไม่ตันนี่ว่ะพ่อนึกว่าหนูไอ้นั่นแล้วเนี่ย นึกว่าหนูตันแล้วอะใส่ให้หมดเลยสามสิบสามขวดอะ โอเค ไม่รู้ตันหรือเปล่าได้มาหกเวลนะครับ เลือดมาแค่ห้าล้านเองอะ ห้าล้านโอเคเราต้องใช้แบบว่าเป็น เป็นตัวยิงไกลแล้วกันนะครับเป็นตัวยิงไกลแล้วกันไปจัดไป มันอยู่แถวนี้ใช่ไหม last location เหรอเอามาไป พึบไปอยู่ตรงหน้าบอสพอดีป่ะ เออเฮียจริงด้วย ตกใจ ตกใจ บ้าหรือเปล่าตกใจหมดเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยมาแล้วมาแล้วลูกน้องมาแล้วน่ะ หนีแล้วลูกหนีลูกโอ้ยน้ำแข็ง ยังไม่ทำอะไรเลยเย็ดเป็ดขอร้อง เฮ้ย เอามา ตัวไหนยากจะตายไปไป มา เอาละครับผม ตัวสุดท้ายนะฮะ ปึ๊บปึ๊บมาปึ๊บโอเคใส่หมวกไปด้วยเลย เอาให้ครบเอาให้ครบ ไม่ต้องสืบแล้วครับจังหวะนี้ ต้องนายแล้วล่ะเหลือแค่นายแล้วล่ะมา พี่ใหญ่ ขอพึ่งนายหน่อยนะ ปึ๊บ หรือว่าทำเลมันไม่เหมาะกับเราวะ มา ดูดิ เรามาดูดิ ถ้าตัวนี้ตายอีกนะ เลิกเล่น ใครมันกัดกูวะ ปล่อยให้มันกัดไป มันก็จะได้ไปคุยให้ลูกหลานฟังว่าเฮ้ยกูได้กัดโนวาได้เทอร์เยอร์ด้วยเขาไม่สู้กูเลย กัดไปเลย โอเคฮะมา ไปดิลูก เอาไม่ไปอะลูก ฮะ งอนหรือยังไงเอา มันเป็นยังไงอาการ มันติดบั๊กหรือยังไง มันจมอยู่ดินเหรอลูกเหรอ ขึ้นไม่ได้เหรอ ตามมามาตามมาตามมา เร็วตามมาเร็ว ตามมาสิลูก เอาลูกกู อย่างเท่มาอย่างเท่ว่าโอ้โหความหวังของหมู่บ้านความหวังของหมู่บ้านมาขามาติดจมดินโอ้โหอายไหมเนี่ยอืม ผมเป็นความหวังของหมู่บ้านนะลูกนะ เอาอีกกูไม่ เฮ้ยติดจริงเลยจริงนะ กูจะทำไงกับลูกกูดีวะเนี่ย ทำไงดีฮะเป่าให้ตามก็ไม่ออกเลยนะ อ่ะกูต้องย้ายที่อะน้องเอ้ย เออตรงนี้ก็แล้วกันมะตรงไหนวะเนี่ย มันจะไกลกันเปล่าวะน่าจะใกล้กันนะไม่ไกลกันมากหรอกมั้งไป เออ เอาละฮะ ตรงไหนวะมันอยู่ส่วนไหนของอันนั้นวะพิมพ์หาเลยแล้วกันมา ไอใช่ไหมไอใช่ไหมโคลซัสใช่ปะ นี่นะครับผมไอโคลซัสก็ไกลอยู่นะเนี่ยไม่ใช่ใกล้เหมือนกันนะเนี่ย โอเคไกลอยู่ครับผมไปไกลก็ไกลฮะ ไปลูกวิ่งไปเลยเราตัวใหญ่อยู่แล้ววิ่งไปแป๊บเดียวแหละก็ถึงแล้ว นู่นเลยฮะกระโดดไปเลยโอ้ไม่ไกลนี่หว่านี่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 ลงไปก็เจอเลยนี่ มาครับผมบินมาได้ <laughs> เราบินได้เว้ยกลัวอะไรล่ะมาดิ มาดิ มาดิครับนี่มาถึงที่เลยครับผม ไปไปเลยน้อง ไปเลยครับ เลือดเท่าไหร่น้องมาดูดิ เลือดเท่าไหร่วะ ไหนวะ เลือดสองพันเก้าร้อยล้านมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิเว้ยมาดิเว้ยอ้าวตายเลย โนว่ามาไม่ถึงสามวิ ปล่อยพลังสองทีตาย คือแบบยืนปล่อยถึงซึ่งหน้า พลังแม่งโคตรโอพีอ่ะ สวดยอดสวดยอด เอาไปไม่ได้แล้วกูรู้ติดบั๊กอีกเอาเอา เออเหนื่อยใจ ถ่ายรูปไหมลูก โอเคครับผมหลังจากที่หนูมีอาตายบ่อยๆนะครับจนสุดท้ายนะครับก็สามารถสำเร็จทักษะการบินแบบซูเปอร์แมนได้นะครับผมเป็นไงโคตรเท่เลยนะเอ๊บินแบบซูเปอร์แมนนอนบินนอนบินจะได้ไม่เมื่อยนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเออ เชิญครับผม คอมเมนต์ด่าได้เต็มที่ฮะ เออ เอาเลยฮะ เต็มที่ครับผม ก็ เกมก็เป็นเกมนะครับ ก็พยายามเล่นแล้วนะ บางทีเราอาจจะแบบประมาทเกินไป ก็ประมาณนั้นเลยนะฮะ แต่ว่าแบบนี้แหละ มันถึงจะสนุกนะครับ มีแพ้บ้างชนะบ้าง มีการสูญเสียบ้าง มีการได้มาบ้างนะฮะ มันก็คือเกมเท่านั้น เอาล่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับ